ผม มาอีกแล้วนะครับผมตอนนี้รถจัดส่งสินค้าผลิตภัณฑ์ของซูเลียนนะครับผมมาแล้วตอนนี้นะครับ จัดส่งสินค้านะครับผม ทุกวิกฤตมีโอกาสนะครับผม ทุกๆวันนะครับนะเราก็จะมี นะครับ รถจัดส่งสินค้าจากสำนักงานใหญ่ของบริษัทซูเลียนประเทศไทยจำกัดนะครับ ไปส่งศูนย์สาขาเอ็นซีทุกๆสาขาทั่วประเทศไทย ตอนนี้ก็นำส่งมาถึงแล้วก็นี่ก็คือ สาขาซูเลียนพญาไทนะครับอยู่แยกสุทธิสารนะครับผม นะครับ ทุกวันนะครับเราจะมีรถจัดส่งตรงนี้นะครับผมมาทุกๆวันเลยนะครับ สินค้าของซูเลียนของเราครับไม่มีค้างสต็อกนะครับจะไม่มีค้างสต็อกเราจะมีรถนำส่งอย่างนี้ ทุกๆวันเลยนะครับทุกๆวันเลยครับ นะฮะทั้งต่างจังหวัดทั้งปริมณฑลประเทศไทยนะครับผมในกรุงเทพนี้นะครับเราก็จะมาจัดส่งนะ อันนี้ก็ พนักงานสมาชิกเราก็ไม่ต้องจ้างนะครับจิตอาสาที่จะมาช่วยยกสินค้าเพราะว่า แต่ละคนต้องมารอสินค้านะครับผม <laughs> ถ้าไม่มานะครับบางทีสินค้าอาจจะไม่ถึงมือลูกค้านะครับดังนั้นแล้วสมาชิก ที่เข้ามาในวันนี้ก็ต้องต้องมารอนะต้องมารอนะครับรอกาแฟสวมกี่กล่องครับ ต้องมารอมิฉะนั้นแล้วนะครับ
มาแล้วจ้ามาแล้ว
สินค้าสินค้าของเราเนี่ย มาส่งปึ๊บนะครับผม จะกระจายออกหมดทันทีเลยนะครับผมนะท่านใดสนใจ หรือยังไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับผมก็ รีบทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับสินค้าขายดีอันดับหนึ่งทั่วประเทศไทย ซูเลียนประเทศไทยจำกัดอย่าลืมนะจ๊ะ